ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะลัคนาและราศีกันย์เป็นคลิปพิเศษนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสย้ายนะคะดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะคะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะแต่จะส่งผลกระทบใดๆกับชาวราศีกันย์บ้างนะจะมีเรื่อง ดวงชะตาความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะของชาวกันนะคะเป็นภาพรวมนะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนนะคะได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ อันนี้ในตำแหน่งตัวตนของคุณเลยนะคะชาวกันย์ระวังนะคะมีเรื่องบาดหมางนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะใบนี้มันเป็นไพ่แบบยังไงหรืออาจจะมีปัญหากับเจ้านายซึ่งเป็นเพศหญิงนะคะมีส่วนที่จะเป็นเพศหญิงหรือตัวคุณเองเนี่ยช่วงเนี้ยค่อนข้างจะซีเรียสในการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ ใบที่สองนะในไพ่ในตำแหน่งขยายตัวตนของคุณนะมีเกณฑ์จะผิดใจหรืองอนกันกับคนรักนะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคน รักหรือคู่รักของคุณนะคะ ใบที่สามค่ะมันมีคนที่จะเข้ามานะในชีวิตของคุณนะคนคนนี้พยายามจะแทรกตัวเข้ามานะคะในกรณีที่คุณมีคู่อยู่แล้วนี้ให้ระวังเลยเนาะจะมีคนแทรกตัวเข้ามานะเป็นบุคคลที่สาม นะจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาจะเข้ามาได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดประตูใจให้เขาหรือเปล่านะชาว ราศีกันและลัคนากันนะคะ ตำแหน่งคนรักนะคะได้ไพ่ราศีกันเลย <laughs> นะตำแหน่งคนรักนะคะได้ไพ่ปู่ฤาษีนะคะเนี่ยค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยวสำหรับคนที่ไม่มีคู่เนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในอนาคตนะคะแต่ต้องโดดเดี่ยวไปสักระยะหนึ่งนะคะและชาวกันนะคะที่ กำลังอยู่ในช่วงวัยเรียนวัยศึกษานะคะให้ศึกษาหาความรู้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีใครเข้ามานะถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยู่ไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะแต่สำหรับคนมีคู่ต้องประคองความรักกันไว้ดีๆนะคะมีเกณฑ์ที่ความรักของคุณจะมีปัญหาหรือมีคนเข้ามาแทรกซ้อนค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะได้ไพ่7ไม้เท้านะเรื่องของการงานนะชาวกันเนี่ยเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทกับ กับงานมากนะ เป็นคนที่ ตรงต่อการทำงานนะเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานเวลาทำงานชาวกันย์จะทำเต็มที่นะคะ นะคะใบที่6นะในอนาคตนะไพ่จัสติกนะใบเนี้ยเป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ถ้าในเรื่องของการงานนะชาวกันย์ ถ้าก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทกับงานนะคะความยุติธรรมจะมีอยู่จริงนะคะ นะเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณทำไม่ดีนะคะความยุติธรรมก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกันนะคะชาวกันย์นะที่ทุ่มเทกับการงานก่อนหน้านี้เนาะมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะพิจารณาในการปรับตำแหน่งนะคะหรือปรับขึ้นเงินเดือนนะคะ ในช่วงนี้นะช่วง1ปีนี่แหละนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนี่เป็นไงไพ่1เหรียญนะคะชาวกันย์นะคะที่คุณมุ่งมั่นกับการทำงานเนี่ยคุณ ก็หวังในเรื่องของนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับขั้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิ่งที่คุณหวังไว้เดี๋ยวจะบอกว่าได้ไหมนะคะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ไพ่ The Devil ค่ะนะ ระวังนะใบเนี้ย คนในบ้านของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละนะคะระวังจะมีโดนหลอกลวงนะ Devil เนี่ยนะไพ่ราหูนะคะระวังจะถูกหลอกถูกโกงหรือมีคนชักนำให้ไปทำสิ่งใดๆสีเทา เช่นการพนันออนไลน์นะคะชักชวนเล่นการพนันชวนปั่นนู่นปั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีคนมาหลอกมาลวงนะคะอาจจะมาถึงบ้านเลยมาตีสนิทชาวกันย์เนี่ยค่ะนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของในความรักนะเรื่องของความรัก นะระวังคนมาหลอกลวงเรื่องความรักได้เช่นเดียวกันนะ ความรักที่ฉาบฉวยความรักที่ลุ่มหลงนะคะให้ระวังด้วยเนาะอาจจะเจอคนไม่จริงใจนะมันจะแฝงเข้ามานะคะ ให้เลือกเฟ้นดีๆนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณในเรื่องของการเงินนะ Wheel of Fortune มาคู่กับ1เหรียญนี้นะคะ เรื่องของ การเงินในอนาคตนะมันจะได้นะเป็นวัฏจักรของชีวิตนะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ถ้าคุณทุ่มเทกับการงานนะความยุติธรรมมีอยู่จริงค่ะ นะแล้วคุณจะได้ตรงนี้นะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่ต้องอาศัยเวลานิดนึงนะคะ ต้องอาศัยเวลานิดนึงนะคะ ใบที่10นะคะในอนาคตอันไกลได้ไพ่1ดาบนะคะ1ดาบนะถ้าติดไม่ดีคือไม่ดีแต่ถ้าติดกับ Wheel of Fortune นะคะมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เจ้านาย จะตัดสินใจนะคะจะตัดสินใจในการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาจะทำให้คุณนะพบเจอกับสิ่งดีๆนะที่เช่นโชคลาภก้อนใหญ่เงินก้อนโตค่ะนะคะ แล้วก็ นะในอนาคตนะคะถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยใบนี้เข้ามานะระวังคนที่คุณรักเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้หาหมอนะคะหรือผ่าตัดหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ หรือนะติดกับ Wheel of Fortune ใบนี้เป็นไพ่ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะได้แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของที่ดินด้วยซ้ำนะคะ มีลาภก้อนใหญ่นะดาวพฤหัสนี่ค่ะ ดาวพฤหัสทำมุมกับคุณนะทำให้คุณชาวราศีกันเนี่ยมีลาภก้อนโตแน่นอนนะคะนี่ค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ประจำคนเกิดวันพฤหัสดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสจะส่งผลให้คุณมีโชคลาภก้อนโตเข้ามาในภายใน1ปีกับอีก10กว่าวันนี้แน่นอนนะคะ30 เมษายนถึง13 พฤษภาคม 68 นะ67ถึง68 นะคะประมาณ1ปีค่ะ นะคุณจะมีโชคลาภหนักๆเข้ามานะรอรีวิว นะรอรีวิวชีวิตตัวเองเลยนะคะ และคุณก็จะมีเหตุการณ์สำคัญนะคะ ไพ่ใบที่11ไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะ คนที่โดดเดี่ยวมานานคนที่ใช้ชีวิตอยู่ลำพังมานานจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่เลิกลาหย่าร้างไปแล้วก็จะมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนเช่นเดียวกันนะคะใครที่ไม่ใช่คู่เราเขาก็จะไปนะคะแต่ว่าดูนิดนึงเนาะอย่าให้คนที่มีพันธะเข้ามานะคะหรือดูนิดนึงว่าลักษณะคนที่จะเข้ามาหลอกมาลวงแบบเดวิลเนี่ย นะคะเข้ามาแบบว่าทำท่าเหมือนรักมากเลยอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วไม่จริงใจนะระวังคนประเภทนี้ด้วยนะคะ ไพ่ขยายการงานการเงินนะคะได้ไพ่2เหรียญค่ะนะคะในเรื่องของการงานการเงินจะมีเงินเข้ามือนะคะ เงินเข้ามือไม่ขาดสายค่ะนะคะ เงินเข้ามือมาแบบไม่ขาดสายนะแต่คุณต้องรักษาการเงินนี้ไว้ด้วยนะคะระวังจะหมดไปกับและก็ไอ้ที่ระวังอีกอย่างหนึ่งเรื่องการค้ำประกันนะคะอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะอย่าไปค้ำให้ประกันให้ใครมันมีเกณฑ์คนมาหลอกมาลวงอย่างที่บอกนะ นะถ้าจะมีรักใหม่เลือกดีๆนะคะเลือกดีๆนะ มีทั้งแง่บวกและแง่ลบนะคะชาวกันนะใน1ปีนี้เหตุการณ์ดีๆบวกบวกมุมบวกนะคือคุณจะได้โชคลาภช่อก้อนโต ลาภลอยหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์อาจจะได้ปรับตำแหน่งนะคะ ในเรื่องความรักระวังคนมาหลอกมาลวงนะถ้ามีรักดีอยู่แล้วอย่าเปลี่ยนนะคะ อย่าเปลี่ยนคู่นะคะถ้ามีคู่อยู่แล้วเนาะ ระวังคนหลอกลวงด้วยนะคะ โอเคนะ ขอบคุณชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะและทุกราศีที่เข้ามาฟังนะคะอันไหนที่ตรงกับคุณนะคะก็เอาไปปรับใช้นะและเอาไประมัดระวังไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะอันไหนที่ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะคะแต่อย่าเพิ่งคิดว่าไม่ตรงนะคะเพราะว่าคุณรอนะภายใน1 ปีนี้นะอนาคตคุณไม่รู้คุณรู้แต่อดีตและปัจจุบันนะคะอนาคตคุณไม่รู้เพราะฉะนั้นเรื่องที่พี่นานาพูดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ รอผลนะคะบางเรื่องก็รอผลนะคะถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ add ไลน์ ID มานะคะ 4399NA นะคะแล้วก็ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่นานาจะ เพิ่มตัวหนังสือไว้นะคะ ค่าครูโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ199 บาทเท่านั้นเลยนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าไม่แม่นถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะบางคนบอกว่า ถูกมากเลยจะแม่นหรือเปล่านะอย่าเพิ่งคิดว่าไม่แม่นถ้าคุณยังไม่ได้ดูค่ะนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ